กราบทักทายสวัสดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อเนาะมื้อนี้มาพบกับแอดเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จะมาเล่นเกมทางด้านของโอ้โหเกมเกม Tree of Riches เนาะ Tree of Riches Tree of Riches เนาะเป็นต้นไม้เนาะเป็นต้นไม้นำโชควานสาท่านผู้ชมอ่าว่ามันจะตกให้แอดบอกคล้ายๆแบบเลขเจ็ดมังกรวานสาท่านผู้ชมจับไปเบิ่งเนาะหรือว่าเอาเงินมาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทเนาะขอเอาอยู่ที่ประมาณ อ่า หกพัน ก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะขอเอาประมาณ หกพัน กำไรพันกว่าว่าสิเฮ็ดได้บ่ในคลิปนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะขออ่าเบิ่งอัตราการจ่ายกันไปก่อนอัตราการจ่ายก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม ต้นไม้มันจ่ายหลายเนาะอ่าเบสสามบาทต้นไม้มันจ่ายจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนาะจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองถ้าว่ามันตกออกสาม สามต้นที่ว่าเรียงกันในเส้นซื่อนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะจัดไปบ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะตอนนี้ใส่เบสต่ำสุดกันไปก่อนเนาะใส่เบสต่ำสุดกันไปก่อน โอ้โหก็คือเบสอ่า ศูนย์จุดหกสิบ สตางค์เนี่ยท่านผู้ชม ศูนย์จุดหกสิบ สตางค์อ่ะในคลิปนี้ค่อนข้างจะอ่าเนื้อยาวกันไปท่านผู้ชม อ่าเรียนกันไปเนาะกดกันไปเรื่อยๆไปเนาะ อ้าวมาดิครับโอ้โหมาอยู่ อ่าได้อ่าซุปเปอร์เมื่อกี้นี่ได้เท่าไหร่สามสิบสี่บาทโอ้โหมาดิครับ อือหือ โอ้โหมาอยู่วันซุปมามาอยู่กี่นี่ ได้สามบาทเมื่อกี้นี่โอ้โหต้นไม้มาให้ นี่ โอ้โห โอ้โห มาต้นไม้ก็มาให้วะสามสิบสี่บาทกี่นี่มาให้อยู่ มาดิครับสามบาทเนาะ อ่ะจะได้ก็ตามเนาะแต่ว่าแอดจะขอเอาพันหนึ่งแอดจะอ่าเพิ่มเพิ่มเบสขึ้นเนาะอยู่ที่ อ่าประมาณสักสามสิบ มั้งสามสิบเนาะท่านผู้ชมเนาะสักแปดนะสามสิบอ่ะ โอ้โหสามสิบ หมดรุ่น โอ้โห เนาะเบสสามสิบบาทมามาดีครับเนาะถือว่า มากันอยู่บวกกันอยู่ที่ร้อยกว่าเนาะร้อยห้าสิบมา อุ้ยมาดีครับร้อยห้าสิบอีกแล้วท่านผู้ชมร้อยห้าสิบกันไปอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะจัดไป อ่ะขอเอาเจ้าหกพันในคลิปนี้ท่านผู้ชมสิบวกให้บ่ นี่ โอ้โห นี่มาดีครับเนาะมันต้องเร่งดีๆเนาะท่านผู้ชมเนาะมาอยู่ กดไวๆหรือว่าบ่กดก็ได้บ่เป็นหยัง นี่โอ้โห นี่มาดีครับร้อยห้าสิบท่านผู้ชม มาอยู่ มาโอ้โหต้นไม้ ต้นไม้ทำโซ่บ่ทันมาให้เทื่อ เกมแบบนี้แอดกับมักค่อนข้างจะมักหลายท่านผู้ชม ร้อยห้าสิบบาทเนาะ โอ้โหเนาะจัดไป บวกดีบอบวกดีบอในตานี้เนาะต้นไม้น้ำโศกเนาะอ่าที่ออฟริกเนาะ โอ้โหเนาะ ต้นไม้ก็ได้ สีเข้ากันมันบ่เข้าเนาะสีคือกันยังบ่ทันเข้าเทื่อ อ้าวมาอยู่มาอยู่มาอยู่ ร้อยห้าสิบบาท โอ้โหเนาะ กว่าจะมาให้ โอ้ยมาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ยอืมอืม อืม กดแบบมันๆไปนำกัน จั่งใดดีมันสิตกให้อยู่บ่ โอ้ย มา โอ้โคตรเกลือเลยตอนนี้เกลือแล้วท่านผู้ชมเกลือแล้ว จัดใหม่ มาดิครับโอ้โหมา โอ้โหสีฟ้า โอ้โหแดงมา อยากตกแดงเนาะบวก สองพัน เลยเหรอเนาะอ่าในเบสนี่เนาะเบสสามสิบบาทมันบวก สองพัน เลยเหรอแต่ว่าตกแดง เอ้ามาดิครับ โอ้โห มาเนาะ มา มา โอ้โห อือเกลือเกิน เกลือเกลือเกลือ โอ้โหเนาะ บ่เห็นมาตกให้เทื่อ อื้อหือ โอ้โหช่วงนี้เกลือเกินท่านผู้ชม ป๊า มา โอ้โห นี่ท่านผู้ชม กดไปเพื่อหวังว่าจะได้อ่าเนาะ ทุน ทุนเกือบ ห้าพัน หมดแล้วท่านผู้ชม อ่าแต่ตอนนี้เราก็ลบทุนไปแล้วประมาณพันกว่า โอ้โห ท่านผู้ชม นี่ แปดร้อยสี่สิบเนาะโอ้โหท่านผู้ชมมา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  มาให้แอดอยู่อ่ะ โอ้โห มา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 เอามาอยู่ <laughs> เกือบตายเมื่อกี้เนาะอ้าว อ้าว อ้าว โอ้โหสีฟ้าสีสีน้ำเงินสีเขียวเออ อือหือ เงียบกริบท่านผู้ชมพันกว่าบาทมาดิครับโอ้โห คิดว่ามันจะเงียบแหละท่านผู้ชมมามามาเนาะถือว่าบวกกันอยู่ที่พัน เจ็ดร้อยสี่สิบบาทเนาะท่านผู้ชมเนาะโอ้โหมาดิครับมา มาได้ห้าพันแล้วได้กำไรอยู่ที่ห้าร้อยแล้วท่านผู้ชมอ่ะขอเอาอีกห้าร้อยเนาะในคลิปนี้เนาะ มา โอ้โห นี่มาดิครับโอ้โหกว่าจะมาให้เนาะ มา อืม เกลือเกิน นี่ คลิปนี้ค่อนข้างจะยาวไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะคือว่าผ่านไปแล้วหกนาทีโอ้โหมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็มา เอาวะเอาเอาเอาท่านผู้ชม จัดไป โอ้โห ก็มาดิครับ ไม่กลัวอยู่แล้วอ่ะ โอ้โห มา มาอีกครับอ่ะ จัด โอ้โห อือหือมาอยู่อ่ะอือหือ อือ อุ้ยผมส้ม หก หกโอ้ยมาดิครับ ก็ได้อยู่ที่พันกว่าบาทท่านผู้ชม อ่ะพันเจ็ดร้อยสี่สิบบาทท่านผู้ชมพันแปดร้อยบ่ไรบ่ไรซ้ำบ่ได้พันซ้ำได้แปดร้อยสี่สิบบาทเมื่อกี้นี่โอ้โห <laughs> มาจะได้กับขอสู่กันต่อไปเนาะยังอยู่แค่สองบาทเท่าเออยังอยู่แค่สองร้อยบาทเท่านั้นเนาะอ่ะก็ถือว่าบวกกันไปแล้วอยู่ที่แปดร้อยกว่าบาทท่านผู้ชม ขอบวกเอาอีกจักน้อยมันต้องมาดีครับในตานี่เนาะต้องมาแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะว่า คลิปนี้คือว่าบวกกันไปอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าอาจจะเกลือๆแหน่กันน้อยหนึ่งก็อ่าบ่เป็นหยังเนาะมันก็ อ่ามีมีได้มีเสียท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ถือว่าเฮาแอดบวกกันอยู่ที่ประมาณอ่า พันหกร้อยกว่าบาทท่านผู้ชมประมาณพัน พันห้าร้อยกว่าบาทนี่แหละ ทุนแค่ทุนแค่เกือบห้าร้อยบาทเออทุนแค่เกือบ ห้าพัน บาทก็คืออยู่ที่ อ่า สี่พันเก้าร้อย บาทคือว่าเฮาบวกกันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในคลิปนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าชอบใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แอดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า มาเล่นทางด้านสล็อตกันเบิ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ อ่ะจัดไปเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบวกกันไปเนาะมื้อหน้าพบกันใหม่สำหรับมื้อนี้ก็ สบายดีเด้อ